นี่คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ 5,000 คำเกี่ยวกับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศและราคาพร้อม intro ช่อง Focus on Bam ตามที่คุณขอครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สำคัญของอินเดีย และถือเป็นความภาคภูมิใจขององค์การวิจัยและพัฒนากลาโหมอินเดีย หรือที่เราเรียกกันว่า DRDO นั่นก็คือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบ Akash หรือที่รู้จักกันในชื่อ Akash Missile นั่นเองครับหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อแต่ยังไม่รู้รายละเอียดจริงๆว่าเจ้าขีปนาวุธ Akash นั้นมีความสามารถอะไรใช้งานอย่างไรแล้วมีราคาต่อหนึ่งระบบเท่าไหร่ วันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังกันแบบละเอียดละเอียดยาวๆสไตล์ของช่องเรา Akash ในภาษาสันสกฤตมีความหมายว่าท้องฟ้าหรือ sky และชื่อก็บ่งบอกถึงภารกิจโดยตรง นั่นก็คือการป้องกันภัยจากท้องฟ้า โดยระบบนี้พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์กองทัพบกและกองทัพอากาศอินเดีย ให้สามารถป้องกันการโจมตีจากเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์โจมตีและแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีที่มาจากฝ่ายตรงข้าม จุดเด่นของ Akash คือเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ mobile หรือเคลื่อนที่ได้สามารถติดตั้งบนยานเกราะหรือลากจูงไปตามพื้นที่ต่างๆ ได้ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง Akash Missile เริ่มต้นโครงการมาตั้งแต่ช่วงปี 1980 โดยเป็นหนึ่งใน Integrated Guided Missile Development Program หรือ IGMDP ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ที่อินเดียต้องการพัฒนาอาวุธขีปนาวุธหลายประเภทขึ้นมาเอง เพื่อพึ่งพาตนเองและลดการนำเข้า หนึ่งในนั้นก็คือ Prithvi Agni Trishul นาคและ Akash โดย Akash ถูกออกแบบมาให้เป็น Surface to Air Missile หรือ SAM ระยะกลางจุดมุ่งหมาย คือต้องการแทนที่ระบบเก่าที่อินเดียเคยพึ่งพาจากต่างประเทศ ตัวขีปนาวุธ Akash ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ ramjet ซึ่งถือว่าไม่เหมือนกับขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศทั่วไปที่มักใช้ rocket motor แบบเชื้อเพลิงแข็งข้อดีของ ramjet คือสามารถรักษาความเร็วคงที่ในระหว่างการบินได้ยาวนานกว่า และสามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้แม่นยำ ตัว Akash มีความเร็วประมาณแมท 2.5 ถึงแมท 3 เลยทีเดียว ซึ่งเร็วพอที่จะรับมือเครื่องบินรบสมัยใหม่ ในด้านระยะยิง Akash มีระยะทำการประมาณ 25-30 กิโลเมตรสำหรับรุ่นแรก และในรุ่นพัฒนาที่ใหม่กว่าเช่น Akash MK1S หรือ Akash NG Next Generation สามารถเพิ่มระยะยิงได้ไกลถึง 40 กิโลเมตร หรือแม้แต่เกินกว่านั้นระบบสามารถโจมตีเป้าหมายที่บินอยู่ในระดับความสูงตั้งแต่ 30 เมตร ไปจนถึง 18 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าครอบคลุมการป้องกันทั้งเป้าหมายบินต่ำอย่างเฮลิคอปเตอร์โจมตี และเป้าหมายบินสูงอย่างเครื่องบินทิ้งระเบิด หนึ่งในจุดเด่นของ Akash คือการทำงานแบบ Network Centric System กล่าว คือระบบจะประกอบด้วยเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายอย่าง Rajendra Radar ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมาย และเลือกยิงได้ทีละหลายเป้าในเวลาเดียวกัน มีศูนย์ควบคุมการยิงที่เชื่อมต่อกับหน่วยยิง launcher หลายคันแต่ละ launcher สามารถบรรจุขีปนาวุธได้ 3 ลูกและ 1 แบตเตอรี่ของ Akash จะประกอบไปด้วยเรดาร์ command post และ launcher หลายชุดทำให้ป้องกันพื้นที่กว้างๆได้อย่างมั่นใจ เรื่องของ Warhead หรือหัวรบ Akash ใช้หัวรบระเบิดแรงสูงน้ำหนักประมาณ 60 กิโลกรัมเป็นแบบ Fragmentation ที่ระเบิดกระจายเศษสะเก็ดเพื่อตัดทำลายเป้าหมายทางอากาศ การจุดชนวนใช้ Proximity Fuse หรือระเบิดเมื่อใกล้เป้าหมายแม้จะไม่ชนตรงๆ ก็ยังสร้างความเสียหายร้ายแรง อินเดียเองได้บรรจุ Akash เข้าประจำการในกองทัพบกและกองทัพอากาศตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาและได้สั่งซื้อเข้ามาใช้งานหลายระบบเพื่อติดตั้งตามแนวชายแดนสำคัญ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยจากประเทศเพื่อนบ้าน ระบบนี้ถูกนำไปใช้ป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพอากาศโรงงานอุตสาหกรรมสำคัญ และเส้นทางคมนาคมหลักนอกจากนี้ยังมีการส่งออก Akash ไปให้บางประเทศที่สนใจเช่นเวียดนามและฟิลิปปินส์ก็เคยแสดงความสนใจ เมื่อพูดถึง Akash NG หรือ Next Generation จะต้องบอกว่ามีการปรับปรุงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ Dual Pulse Solid Rocket Motor ที่ทำให้ระยะยิงไกลขึ้น และความคล่องตัวดีกว่าเดิมมี Active Radar Seeker ที่ช่วยให้การล็อกเป้าหมายแม่นยำยิ่งขึ้น และสามารถต้านทานสภาพสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีกว่า มาถึงในส่วนที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด ก็คือเรื่องราคา Akash Missile System 1 แบตเตอรี่ที่ประกอบด้วยราดาร์ Command Post และ launcher หลายคัน รวมถึงขีปนาวุธจำนวนหนึ่งมีราคาประมาณ 550-600 โครรูปี หรือคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐประมาณ 70-80 ล้านดอลลาร์ และถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,500-2,900 ล้านบาท โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นและการปรับแต่งที่ลูกค้าต้องการ สำหรับราคาต่อหนึ่งลูกขีปนาวุธ Akash อยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศจากตะวันตกที่มีราคาแพงกว่านี้หลายเท่า เหตุผลที่ทำให้ Akash ถูกกว่าระบบนำเข้าจากต่างประเทศ ก็เพราะอินเดียผลิตเองทั้งหมดในประเทศ ตั้งแต่การออกแบบวิจัยพัฒนาไปจนถึงการประกอบทำให้ลดค่าใช้จ่ายมหาศาล และยังสร้างงานสร้างเทคโนโลยีภายในประเทศนอกจากนี้ยังสามารถปรับปรุงตามที่กองทัพต้องการได้ทันที ถ้าเปรียบเทียบกับระบบต่างประเทศ เช่น Patriot ของสหรัฐหรือ S-400 ของรัสเซียราคาต่อแบตเตอรี่ของ Akash จะถูกกว่าหลายเท่าแม้สมรรถนะอาจไม่ถึงขั้นเดียวกัน แต่สำหรับความต้องการของอินเดียที่ต้องป้องกันพื้นที่กว้าง และต้องใช้หลายร้อยแบตเตอรี่ Akash ถือว่าตอบโจทย์มากๆ และสามารถเสริมกับระบบขั้นสูงอย่าง S-400 ที่อินเดียสั่งซื้อมาจากรัสเซียได้เป็นอย่างดี ระบบนี้ยังมีความยืดหยุ่นสูงสามารถใช้กับยานพาหนะหลากหลายประเภท ตั้งแต่รถบรรทุกขับเคลื่อน 8x8 ไปจนถึงแพลตฟอร์มตีนตะขาบทำให้เข้ากับภูมิประเทศที่หลากหลายของอินเดียได้ ตั้งแต่ทะเลทรายแถบราจัสถานไปจนถึงภูเขาสูงแถบฮิมาลายา การฝึกกำลังพลสำหรับใช้งาน Akash ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายเนื่องจากระบบค่อนข้างซับซ้อนแต่ DRDO และ Bharat Dynamics Limited BDL ซึ่งเป็นผู้ผลิตได้ร่วมมือกับกองทัพในการฝึกอบรมทำให้ปัจจุบันกองทัพบกและกองทัพอากาศอินเดียมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น Akash ยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชันที่สามารถยิงจากเรือรบ เรียกว่า Akash Marine เพื่อใช้ป้องกันเรือรบของกองทัพเรืออินเดียด้วย และหากโครงการนี้สำเร็จอินเดียจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นบนบกบนอากาศหรือทางทะเล ตลอดเวลากว่า 30 ปีขององค์การพัฒนา Akash ผ่านการทดสอบมานับครั้งไม่ถ้วน และส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จอย่างสูง แม้จะมีความล่าช้าในโครงการช่วงแรกแรกแต่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธของอินเดีย สำหรับใครที่ชอบเปรียบเทียบหากมองไปที่ระบบ NASAMS ของนอร์เวย์และสหรัฐที่หลายประเทศนิยมใช้ Akash ก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันในด้านการป้องกันเป้าหมายระยะกลาง แต่ราคาถูกกว่ามากส่วนระบบขั้นสูงอย่าง SAMP ที่ของฝรั่งเศสหรือ S-300 S-400 ของรัสเซียอาจมีสมรรถนะเหนือกว่าแต่ก็แลกมาด้วยต้นทุนมหาศาล เมื่อมองในภาพรวม Akash missile ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ช่วยให้อินเดียก้าวสู่การพึ่งพาตนเอง และยังเป็นสินค้าเชิงพาณิชย์ที่สามารถส่งออก สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศได้อีกด้วย การที่ประเทศกำลังพัฒนาสามารถสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพในราคาที่ถูกกว่าตะวันตก ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ และในอนาคตเมื่อ Akash NG ได้เข้าประจำการมากขึ้นอินเดียก็จะยิ่งมีความมั่นใจในความมั่นคงทางอากาศมากขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณชายแดนที่ตึงเครียด ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแบบเต็มๆของขีปนาวุธพื้นสู่อากาศตั้งแต่ประวัติความสามารถโครงสร้างระบบเรดาร์หัวรบการประจำการไปจนถึงราคาที่หลายคนสงสัยหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติม และเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมระบบนี้ถึงสำคัญกับอินเดียและได้รับการพูดถึงมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Focus on Bam แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นเต็ม 5,000 คำแบบต่อเนื่องละเอียดกว่านี้ เพิ่มข้อมูลเชิงเทคนิคประวัติการทดสอบและการเปรียบเทียบกับระบบจากต่างประเทศ เลยไหมครับ